ก็ความคืบหน้าแหละก็คืบหน้าคือการการยุบสภาก็ ก็ใกล้งวดลงทุกที เนี่ยแหละคืบหน้าแล้วล่ะ
อืม
ยังไม่รู้จำไม่ได้อยู่
ท่านนายกได้มีท่านนายกบอกว่าจะคุยกับพรรคร่วมกับแกนนำพรรคร่วมจะมีการพูดคุยหารือ
วันมีการมาปล่อยมีการมาปล่อยวัน
คุยแล้ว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 
คุยแล้วใช่ไหมคะ
คุยแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ
ในเรื่องสุขภาพของท่านนายกด้วยอะค่ะ
ก็ไม่ก็ไม่เป็นไรก็ไปอย่างนี้ก็ไปได้วันนี้ก็ประชุมทั้งทั้งวันอย่างนี้ไม่เป็นไรเลย
ค่ะ
เนาะอืม ก็
ก็แปลว่าแผนในเรื่องของการที่จะลงพื้นที่ของท่านนายกที่ต้องไปตรวจราชการ
ก็เดี๋ยวเขาปรับนะเขาก็บางทีเขาก็ดูเหมือนกันว่าเอ๊ะมันมันเหมาะสมหรือเปล่าเพราะนายกก็ ก็เป็นเป็นแผลอยู่เหมือนกันเนาะก็ต้องระมัดระวังเรื่องความ สะอาดอะไรด้วย ไม่ได้หมายความว่าใครไม่สะอาดนะแต่ว่าในพื้นที่มันก็ธรรมดาเนาะ
ค่ะ
มีฝุ่นมีต่างๆอาจจะไปจับโน่นจับนี่บ้างนะก็ต้องระวังที่สุดอะเพราะว่า คุณหมอเขาก็เตือนไว้ไงนะเรื่องเรื่อง อะไรนะ ติดการติดเชื้อเนาะ
ประมาณกี่อาทิตย์ถ้าคุณหมอได้แจ้งไหมคะว่าแผลจะแห้งสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้วันสักสองอาทิตย์เนาะเห็นว่าสองอาทิตย์ เพราะมันมีรอยเย็บด้วยอะไรด้วยใช่ไหมล่ะเคยโดนเย็บไหม
แต่ก็บวมน้อยลงแล้วนะคะท่าน
ก็น้อยลง
แต่ดูท่านยังเซียวๆอยู่นะคะ ดูยัง
อืมท่านนายกดูซุบๆอยู่ค่ะ
ยัง ซูบๆอยู่อะค่ะ
ดูเหมือนยังอิดโรยอยู่อะค่ะ
เพราะมันเออก็ธรรมดานอนก็นอนหลับบ้างไม่หลับบ้างใช่ไหมคือไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไง
อันนี้คือยังต้องให้
ไม่เคยนอนโรงพยาบาลแบบนี้
อันนี้คือ
นี่
นี่
ยังต้องให้ยาฆ่าเชื้อใช่ไหมคะที่ยังต้องทาน
ในรอบตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเลยไหมคะที่เข้าโรงพยาบาลครั้งแรก
ก็นี่ไงฆ่าเชื้อ
ตั้งแต่รอบปีห้าเจ็ดเลยไหมคะที่เข้าโรงพยาบาลครั้งแรกแต่หลังเกษียณไหมคะเนี่ย ที่ไปนอนโรงพยาบาล
เท่าที่จำได้ไม่เคยนอนโรงพยาบาลเลยนะ
เหรอคะ
นะก็เคยไปรักษาตอนนั้น อะไรแหละโดดร่มสมัยโน้นก็เจ็บกระดูกคอหน่อยหน่อยก็ไปนอนให้หมอเขาดูสองสามวัน นั่นมันจำได้ไม่เคยเข้านอนโรงพยาบาลเลย
อย่างนี้ต้องให้ยาฆ่าเชื้อเพิ่มอีกป่ะคะท่านนายก
ก็ให้ทุกวันนะ
ต้องให้ทุกวันเนาะ
นะ
ท่านนายกค่ะอาการป่วยอาการป่วยแบบนี้จะกระทบกับการลงพื้นที่รวมถึงในส่วนของ
ก็ระวังตัวมันก็ไม่เป็นไรมั้งคุณหมอก็บอกไม่ไม่เป็นไรหรอกเพียงแต่ระมัดระวังแล้วอย่าตรากตรำอย่าใช้มือมากนักก็ให้ให้พักแขนไว้หน่อย นะขอบคุณที่เป็นห่วง
อืมค่ะ
ในส่วนของงานทางการเมืองล่ะคะท่านนายก
ก็ก็ก็ไม่กระทบหรอกกระทบอะไรล่ะฮะ
จะกระทบมากไหมคะ
ก็การเมืองก็คือการเมืองการการ
อืม
ราชการก็ราชการการเมืองก็ก็ผมก็ทำทั้งราชการทั้งการเมืองก็ก็ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันมากนักหรอกนะเพียงแต่ว่าก็ก็ต้องไปพบประชาชนด้วยอะไรด้วยใช่ไหม อะไรที่ไปได้ก็ไป
ของวันยุบสภา
แล้วก็ก็เพียงแต่ว่าต้องระวังตัวเองไว้หน่อยนึงนะ
ค่ะ
ก็ก็ขอบคุณนะเพราะชนก็ก็เวลาไปหาก็มาเจอกันเยอะเนาะ
อืม
ก็เพียงแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังหน่อยระวังท่านนายกแค่นั้นเองนะจ๊ะก็อยากไปเยี่ยมไปเยี่ยมไปเยือนอยู่แล้วล่ะนะ
นายกต้องใส่เฝือกแบบนี้ไปไป ครบสองสัปดาห์เลยไหมคะ
เพราะว่าประมาณนั้นนะประมาณถ้าดีก็สัปดาห์นี้ถ้าไม่ดีก็สัปดาห์หน้าอีกอาทิตย์ให้แผลมันปิดนะก่อน ไม่งั้นเชื้อโรคมันเข้าไปข้างในก็ทำความสะอาดทุกวันเลยนะเช้า ก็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 เซ็นได้ไง ความจริง ซ้อมเซ็นมา
ขยับได้
ซ้อมเซ็น
เพราะว่าเดิมเมื่อวานมันล็อกอยู่
อย่างอย่างวัน
อืม
ก็ซ้อมเซ็นมาแล้ววันนี้ก็เซ็นสวยกว่าเดิมนะ
อย่างวันที่สิบอ่าที่ท่านกำหนดการเดิมท่านนายกจะไปตรวจราชการที่จังหวัดฉะเชิงเทรานี้ท่านนายกยังไปเหมือนเดิมอยู่ไหมคะวันที่สิบ
เราไปอยู่วะ ไปอยู่
อ่ายะลานาราระนองอะไรที่กำหนดการก็ยังอยู่เหมือนเดิมไหม
ก็ยังอยู่มั้ง ยังอยู่อยู่ ไม่ได้เป็นอะไรก็ไปได้ก็ต้องไปอยู่แล้วล่ะเพราะว่านัดกันไว้แล้วเนาะ
ที่
ก็คนนี้เขาดูแลผมอยู่แล้วนะ
ที่ท่านนายกทดลองเซ็นเนี่ยทดลองเซ็นที่จะยุบสภาเมื่อไหร่อะคะ
เฮ้ยไม่ต้องลองหรอก อันนี้เซ็นเพราะว่าจะต้องบางอย่างต้องต้องส่งต่อไปอะไรไปใช่ไหมจ๊ะนายกรัฐมนตรีก็ต้องเซ็นทั้งหมดอะ
อืม
ทุกเรื่องอะมันเขาก่อนที่ที่ไปที่ ที่ไหนนะโรงพยาบาลมันก็เซ็นไม่ได้มันก็ต้องล็อกอยู่ ก็ใช้เรามีกฎหมายเรามีระเบียบของเรามีวิธีการการลงนามด้วยอิเล็กทรอนิกส์พอดีเราออกมาไปแล้วไง นายกก็ไปอ่านทั้งหมดทุกเรื่องอะทั้งหมดสี่สิบกว่าเรื่องอะแล้วก็ติ๊ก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 ไว้แล้วก็ ลงนามอิเล็กทรอนิกส์ไปแต่วันเนี้ยในเมื่อมานี่แล้วก็เซ็นด้วยตัวเองนะจ๊ะ
ข่าวข่าวลือยุบยี่สิบ
ท่านนายกของวันนี้มีความคืบหน้าเรื่องการยุบสภาบ้าง
ก็ความคืบหน้าแหละก็ คืบหน้าคือการการยุบสภาก็ ก็ใกล้งวดลงทุกที เนี่ยแหละคืบหน้าแล้วล่ะ
อืม
ยังไม่รู้จำไม่ได้อยู่
ท่านนายกได้มีท่านนายกบอกว่าจะคุยกับพรรคร่วมกับแกนนำพรรคร่วมจะมีการพูดคุยหารือ
วันมีการมาปล่อยมีการมาปล่อยวัน
คุยแล้ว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 
คุยแล้วใช่ไหมคะ
คุยแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยนะนะ
ยี่สิบยี่
เรียกว่า
ถ้าก็บอกแล้วแต่
สัปสัปดาห์หน้าจะเป็นการประชุมครมในรูปแบบรัฐบาลสมบูรณ์ครั้งสุดท้ายไหมคะ
ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคิดว่า
ค่ะ
ก็ไม่มีเรื่องอยู่หลายเรื่องด้วยกัน ทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่เรื่องที่ติดค้างอยู่นะก็อยากให้ ภาระต่างๆเนี่ยมันมันเพราะเราชนเป็นคนเดือดร้อนไง ใช่ไหมก็พยายามจะแก้ให้มากที่สุดนะไอ้เรื่องของการ อะไรยุบสภาเลือกตั้งหาเสียงมันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะวันนี้ทุกคนก็หากันอยู่แล้วอะ ใช่ไหม ก็หารือกันแล้วว่าโอ้ยทุกคนก็บอกว่าก็พร้อมจะร่วมกับนายกในการแก้ปัญหาให้ประชาชนในช่วงนี้ไปพลางก่อนแล้วที่เหลือก็ไปการลาราชการไปอะไรไปก็แล้วแต่เนาะ
มือนี่หายทันยุบสภาไหม
ท่าน ท่านนายกค่ะได้คุยกับพล
เลิกพูดแล้วเรื่องมือฉัน
ได้คุยกับพลเอกประวิตรไหมคะกรณีที่ท่านใหม่เคยไปพบกับท่านใหม่หม่อมเจ้าสุยาเจ
ไม่ได้คุยอ่ะไม่ได้คุยก็เป็นสิทธิ์ของท่านใครจะคุยกันก็ก็ท่านก็คุยกันนะคนรู้จักกันทำไมคุยไม่ได้แล้ว เนาะ คืออย่ามองในแง่ไม่ดีทุกอย่างเลยคนเราได้เจอก็ต้องคุยกันใช่ไหม เวลาไปไหนมาไหนคนคุยกับผมเขาก็คุยกันทุกคน จะอะไรอ่ะ ทำไมต้องมองว่าจะต้องคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็แล้วแต่ เพราะเราไม่ได้อยู่ร่วมกันไม่ได้อยู่ร่วมในการคุยด้วยจะรู้ได้ไงใช่ไหม แต่ผมก็คุยท่านก็บอกไม่ได้มีอะไรกันก็ทักทายกันธรรมดาแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่คุยกัน
นายกคะการกระทบกระทั่งในการหาเสียงของรวมไทยสร้างชาติกับประชาธิปัตย์ที่มัน
ผมไม่เห็นมีอะไรผมก็ถามท่าน เมื่อกี้ท่านก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันถูกไหม เนาะ บางทีก็ ก็เอาไปพาดพิงกันไปกันมาเดี๋ยวมันก็มีเรื่องจนได้เลยผมก็ถามหัวหน้าพรรคมีไหมท่านบอกไม่มีก็จบ
เพราะว่าเริ่มตั้งแต่ท่านชวนพูดมาแล้วก็
เอาละไม่ไม่ไม่ย้อนกลับนะไม่เอา
อ่า
เนาะ
ครับ
โอเคนะจ๊ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ